สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว คนสมหวังขายที่ดินได้มาแก้บนพระเงินพระทองแถมได้เลขเด็ดลุ้นโชค รายงานข่าวจากวัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมว่านางสาวใกล้รุ่งคุ้มวิเชียรอายุ สี่สิบเจ็ด ปีได้นำข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัมจำนวน หนึ่งร้อย ถุงไข่ไก่สดจำนวน หนึ่งพัน ฟอง น้ำดื่ม หนึ่งร้อย โหลมาแก้บนกับพระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดสว่างอารมณ์โดยนำมาวางเรียงรายที่ ด้านหน้าทางขึ้นศาลาการประเรียนหน้าองค์พระเงินพระทองจำลอง โดยมีพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวงให้ หลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงแก้บนนางสาวใกล้รุ่ง ได้เดินขึ้นบนศาลาการประเรียนเพื่อไปกราบไหว้พระเงินพระทององค์จริง ที่เคยได้นำโฉนดที่ดินถ่ายเอกสารไปวางอย่างใต้ฐานซึ่งเชื่อว่าทำให้การซื้อขายครั้งนี้สำเร็จโดยจุดธูปบอกกล่าวนำสิ่งของมาแก้บนตามที่ให้คำมั่นสัญญาไว้ พร้อมกับกราบไหว้ที่หน้าตักองค์พระ พร้อมกับพูดว่า เงินที่ได้จากการขายที่ดินครั้งนี้จะนำไปเป็นทุนในการทำการค้าและแบ่งปันให้ลูกหลานเป็นทุนการศึกษาและจะทำบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษเพื่อเป็นทานตามวัดต่างๆ นางสาวใกล้รุ่ง เผยว่าเมื่อประมาณช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาได้เดินทางมากราบไหว้ขอพรพระเงินพระทอง ซึ่งเคยได้ยินกิตติศัพท์และดูจากข่าว ถึงการให้โชคลาภกับผู้ที่มากราบไหว้บนบานศาลกล่าวโดยเฉพาะเรื่องการซื้อขายที่ดินหากได้มากราบไหว้บนบานแล้วจะประสบผลสำเร็จ ซึ่งในช่วงนั้นกำลังเดือดร้อนเรื่องการเงินอยู่มีที่ดินอยู่ย่านเอกชัยสองไร่อยู่ใกล้ชุมชน บอกขายมานานก็ขายไม่ได้สักทีจึงมากับครอบครัว มากราบไหว้บนบานกับองค์พระเงินพระทองไว้และนำโฉนดที่ดินที่ถ่ายเอกสารนำมาไว้ที่ใต้ฐานองค์พระ พร้อมอธิษฐานขอให้ขายที่ดินได้ ต่อมาได้มีคนมาติดต่อขอซื้อแถมให้ราคาดีด้วยทั้งที่เศรษฐกิจไม่ดี เพราะเกิดปัญหาเรื่องโควิดระบาดแต่กลับขายได้เหมือนปาฏิหาริย์ได้กำไรมาหลายล้านบาท หลังจากตกลงจ่ายเงินกันเรียบร้อยได้นำเงินไปใช้หนี้สินแล้วมาแก้บนที่วัดสว่างอารมณ์ โดยกราบไหว้พระเงินพระทองที่ตนเชื่อว่าให้โชคจริงๆเหมือนได้เกิดใหม่ นอกจากมาแก้บนแล้วยังได้ถวายเงินเพื่อสมทบทุนจัดซื้อที่ดินให้วัดอีกจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ ทั้งนี้ก่อนเดินทางกลับบ้านนางสาวใกล้รุ่ง ได้กราบไหว้ขอโชคลาภจากพระเงินพระทองโดยเขย่าเซียมซีสามครั้งให้ไม้หล่นได้เลขหกเลขสิบและเลขสี่พร้อมโชว์ให้ดูจากนั้นก็เดินทางไปหาซื้อลอตเตอรี่โดยบอกทิ้งท้ายหากได้โชคครั้งนี้จะมาจองเป็นเจ้าภาพกฐินให้วัดเลยก่อนเดินทางกลับพระครู ยติธรรมยุทธหรือหลวงพ่อแป๊ะได้มอบพระเงินพระทองพระพุทธรูปบูชาขนาดเก้านิ้วมอบให้เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ